สวัสดีครับอยู่กับ Spiderx One ครับ วันนี้เราอยู่กันที่บุรีรัมย์และเราอยู่กันที่งาน MotoGP ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะถึงแล้ว เป็นปีแรกเลยที่ผมมาถามว่าผมดู MotoGP เป็นไหมเหรอ ก็ดูไม่เป็นหรอกนะ ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาแข่งไงกันนะ แต่อยากมาดูไอ้นี่เว้ย ไอ้บูธที่เขาเปิดตัวรถใหม่เว้ย มันมีพวก R9 กับ Ducati ตัวใหม่เว้ย ซึ่งมันยังไม่เข้ามอเตอร์โชว์เว้ย แล้วเดี๋ยววันเนี้ยผมจะพาไปดูเว้ย แต่เราอาจจะไม่ได้เจาะลึกเรื่องรายละเอียดการแข่งมากนะ นี่แล้ววันนี้เราก็อยู่กับใครครับ
อยู่กับพี่พิซซ่าครับโมโตพีสู้นะครับวันนี้เราได้บัตร พี ที Grand ครับเป็นบัตรได้ว่าน่าจะแพงแพงสุดแล้วแหละที่สามารถดูแบบบน
อ่า
pit ได้เลยราคาประมาณ ห้าพัน บาทครับ
ว้าว
นี่เข้าไปแบบหลังงานได้เลยจอดรถหลังงานนะ
ก็อย่างที่พี่ซาบอกนี่คือปกติถ้าเราไม่ได้บัตรนั้นก็เราจะต้องจอดตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ นี่หน้างาน ว้าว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  งานใหญ่จัด เฮ้ยแล้วดูนี่อะไรเนี่ยแก๊ปขับ แซด เอ็กซ์ สิบ โอ้โหนี่นี่นี่นักแข่งนักแข่งนี่ถามว่ารู้จักทุกคนไหมเหรอ ก็ไม่ได้รู้จักทุกคนนะ ถ้าถามว่ามาเชียร์ใครสำหรับผมวันนี้ก็น่าจะเป็นพี่กล้องสมเกียรติจันทรานะครับ อีกคนนึงที่จะมาเชียร์ก็น่าจะเป็นพี่มาร์คมาเควสแหละ เข้าไปอยู่กับดูคติเฉยเลย แล้วน้องน้องแกก็อยู่ดูคติด้วยนะเออดูคติทั้งบ้านเลยอะชุดโคตรเท่ปกติก็จะเห็นภาพจำเป็นสีส้มใช่ไหมแต่คราวนี้พอไปอยู่กับดูคติปุ๊บแม่งแดงจัดอะแดงทั้งตัวเลยอะ นี่โอ้โหโคตรร้อนเลย
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
อืมจริง
นี่นะให้ดูบัตรนี่บัตรที่จะเข้าไปดูแบบว่าบนพิษเลยอ่ะอันเนี้ยแบบว่าปกติเขาจะดูนอกสนามใช่ไหมนี่ให้ดูที่จอดรถเนี่ยเดินเข้าไปสนามได้เลยอ่ะอุ้ยมากับผมไง
อืม อันนี้คือทางเดินเข้าไปดูสนามนะครับเนี่ยเดี๋ยว มาละมาละ เดี๋ยวพี่ซ่าเขาไปถ่ายงานของเขานะครับ เพราะว่าเขาก็มีสปอนเซอร์ของเขานะ ผมก็พาพาทุกคนมาดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง แล้วเสียงมันโคตรดังอะ คนโคตรเยอะเลยทุกคนแบบเยอะมากๆอะแล้วเสียงรถแม่งก็หึมจัดผมนั่งอยู่นี่น่าจะแบบว่าหูแตกกันเลยนะ อันนี้คือรอบซ้อมเนี่ยยังไม่ได้แข่งจริง มันต้องไปดูตารางเวลาอีกทีอะแต่น่าจะประมาณบ่ายๆนะวันเนี้ยแค่ซ้อมก็เดือดแล้วอะแม่งเข้าโค้งกันโอ้โหสองร้อยเท่าไหร่วะแทบจะแน่ไปกับถนนอยู่แล้วอะ โอ้โห วี ไอ พี อะ
วี ไอ พี เห็นไหมนี่ดูห้องอันนี้คือห้องพักของแบบว่า influ นะครับแล้วก็แบบ
influ ทั้งต่างประเทศ
ญาติพวกญาตินักแข่งอะไรเงี้ยเขาก็จะมาอยู่นี้ซึ่งมันจะจำกัดคน
มีทั้ง influ ต่างประเทศญาตินักแข่งแล้วก็หลายๆคนนะ
ตอนนี้คนไทยมีอยู่แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าคน
ที่เหลือคนต่างชาติหมดเลย มาถึงก็เสิร์ฟของหวานให้เรา เราได้มาดูทีมนักแข่งเกสนี่นะครับ ที่น้องมาเคสได้มาขี่ ว้าว จี พี ยี่สิบสี่ อีกที่ทุกคนรู้ไหมคันนี้เท่าไหร่เนี่ยร้อยกว่าล้านเลยเนี่ย ได้เข้าไปแค่นั้นนะครับถือว่าแบบเออได้เข้าถึงนักแข่งจริงแล้วเพราะเมื่อกี้น่าจะอาเล็กไม่ก็เฟอร์มินต้องแบบขี่เขี่ยวไปเร็วมากว่ามันโอ้โหสองวิก็เขี่ยวไปแล้วอะผมเตรียมตัวแทบไม่ทันเฮ้ยเด็กคนนี้เขาได้เข้าไปในสนาม
เมื่อกี้นะทุกคนผมได้เข้าไปใน pit wall pit wall คืออะไร pit wall คือใกล้สนามกว่า pit ที่เขานักแข่งเขามาแบบจอดอะคือเมื่อกี้แบบเหี้ยเหมือนหูจะแตกอะแล้วก็เห็นแบบว่ามาร์คมาเควสขับผ่านหน้าไปเงี้ย คือแบบ exclusive จริงๆ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเกรซินี่ด้วยนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์หลักนี้ที่ให้เราเข้ามาแบบ exclusive ขนาดนี้นะครับ
รถเท่าไหร่ไม่คันนะร้อยร้อยร้อยกว่าล้านจริงใช่ไหมนะคันนั้นอะ
จี พี ยี่สิบสี่ ประมาณ ร้อยสิบสี่ ล้าน
เอาแล้วเห็นเห็นเห็นมันจอดอยู่สี่คันก็ก็ได้ราคาเท่าพอกัน
ปีกปีกน่าจะสี่ล้าน หมดเลยเหมือนกันทุกคัน
ตรงนั้นก็สี่ร้อยล้าน
ถูกต้อง
โอ้ย
สุดจริง
แต่น่าจะคนนี้แหละที่ขี่ออกไปตอนแรกอเล็กมาเควสเฮ้ยทุกคนผมไม่รู้ว่าเขาลุมอะไรกันอะใครอะใครมาเฮ้ยมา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  โอ้โห โอ้โห คนลุมเต็มไปหมดเลยการเป็นนักแข่งมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยออกมาปุ๊บต้องเจอ F ส่ง เอฟ ซี ขอไล่เซ็นโอเคครับตอนนี้ผมก็ออกมาจากข้างในแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาไล่รีวิวนะครับตัวที่ผมบอกว่าที่มาโชว์ในงานนี้นี่นี่นี่มาดูคันแรกเลย S พันตัวใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนี่คันจริงมาโชว์อยู่ที่งานบุรีรัมย์แล้วนะครับดูดิ สวยมากว้าวผมชอบไอ้ตัวสีนี้มากเลยอะสีดำสีดำผมว่ามันลงตัวมากเลยอะแต่นี้เป็นตัวเหมือนจะเป็นตัว M Sport นะครับ M Sport ก็จะได้ลายนี้นะฮะเนี่ย แต่ปีกมันใหญ่มากนะแล้วก็บางโคนบางโคนก็เปลี่ยนใหม่อีกดูดิบางโคนใหญ่กว่าเดิมอีกแล้วก็ได้ปั๊มเป็นสีเอกลักษณ์นะฮะดูดิสีน้ำเงิน โอ้ยแต่สีขาวผมว่าถ้าทำปีกสีดำอ่ะน่าจะสวยนะมันจะได้ตัดกันนะพอทำปีกสีขาวเหมือนสีสีมันเกินออกมาแต่ก็สวยแหละมันคือมันสวยอีกแบบนึงอ่ะเออแต่ถ้าให้ดีก็อยากให้เป็นสีดำมากกว่าข้างหลังก็มีความโฉบเฉี่ยวขึ้นนะตอนแรกมันน่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนมานิดๆหน่อยๆคือมันแบบมันเรียวขึ้นนะแฮนด์อะไรต่างๆก็น่าจะเหมือนเดิมน่าจะเพิ่มอะไรไม่มากแต่ที่เพิ่มมาน่าจะเป็นเรื่องของหน้าตามากกว่าหน้าตาแล้วก็ปีกไงเออ โอ้โหสวยวะราคาเปิดตัวผมยังไม่รู้ว่ะแต่ถ้าไปดูในเน็ตอ่ะเขาน่าจะเปิดตัวประมาณล้านสี่มั้งเออแต่พอเข้าไทยก็ไม่รู้อีกทีว่าจะเหลือเท่าไหร่นะมันน่าจะขึ้นอยู่กับภาษีอะไรด้วยแหละเดี๋ยวรอเปิดตัวมีนาอีกทีหนึ่งแต่ผมคิดว่าน่าราคาน่าจะไม่กระโดดไปถึงขนาดนั้นหรอกมั้งอาจจะประมาณล้านต้นๆได้ถ้าอยู่ในตัวของ M Sport นะแต่ถ้าเป็นตัว Standard เหรอตัว Standard ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบล้านนะประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น มั้งน่าจะได้เรื่องของ aero น่าดู ปีกใหญ่มากลมออกฟู นี่แล้วก็อย่างหนึ่งมีตัวนี้ด้วยตัวคีบคีบเหมือนคีบฉลามเลยอะแต่เพิ่มคีบมาก็น่าจะมีแค่ฝั่งเดียวนะอีกฝั่งหนึ่งไม่มีคีบ จะเป็นโล่งๆแทนเออมีครีบแค่ฝั่งเดียวทำไม บี เอ็ม มันชอบทำอะไรฝั่งเดียววะคือตั้งแต่ เอส พันโฉบฉลามแล้วโฉบฉลามมันก็จะมีไฟแบบข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กใช่ไหมแต่คราวนี้มีครีบข้างหนึ่งไม่มีครีบข้างหนึ่ง บี เอ็ม เสร็จแล้วบูธต่อไปก็จะเป็นบูธยามาฮ่าฮอนด้าแล้วก็ไล่ไปดูคาตินะครับเดี๋ยวเข้ายามาฮ่ากันก่อนยามาฮ่ามีตัวเด็ดน่าจะเป็นตัว R9 นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วที่เขาเอา อาร์ วัน มาจอดสองข้างกันแล้วนะนี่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  เชี่ย นี่ R9 อยู่ที่บูธแล้วทุกคนดูดิ ราคาเปิดตัวผมยังไม่รู้นะแต่ถ้ากะกะไว้ที่ไปดูในเน็ตมาเขาบอกว่าเปิดตัวที่ประเทศอื่นประมาณ สี่แสนกว่าบาทแต่พอเข้าไทยอ่ะน่าจะอยู่ประมาณ ห้าแสน ต้นๆไม่ก็เกือบเกือบ ห้าแสน นะตอนดูในรูปแบบมันหน้าตาแปลกๆเว้ยแต่พอมาดูตัวจริงก็รูปร่างคล้ายๆกับ อาร์ หก เลยคันพอๆ อาร์ หก แล้วก็ไม่เล็กเท่ากับ อาร์ เจ็ด นะและตรงนี้ก็จะเป็นปีกนะครับนี่ปีกมันดูแข็งแรงมากนะไม่ดูแบบเบาบางนะเพราะว่า ชิ้นมันก็หนาอยู่นะดูดิเออแล้วนี่ก็คือไฟหน้านะฮะเนี่ยไฟหน้าจะใหญ่จะใหญ่กว่าพวก อาร์ หก อาร์ เจ็ด อีกมั้งมันจะเป็นแบบว่าขีดยาวไปเลยดูดิแล้วนี่เขาก็ wrap ลาย Monster มาด้วยตามสเต็ปยามาฮ่านะฮะแล้วก็ปั๊มก็จะได้เป็นตัว Brembo นะฮะอูตัวนี้แถมปั๊มดีมาก Brembo Stylema โอ้โห เอามาใส่ให้ละปกติยามาฮ่าเขาไม่เอา Brembo มาใส่นะเนี่ยปกติเขาจะเอาพวกแบบปั๊มดาวอะไรมาใส่นะแต่อันนี้ได้ Brembo Stylema มาโอ้โหดีจัดแล้วนี่ก็จะได้จอ ที เอฟ ที มานะครับก็คือจอสีนั่นแหละแล้วก็แฮนด์อาจจะคล้ายๆ อาร์ วัน นะแต่ก็ไม่ได้เรียกว่าคล้ายขนาดนั้นนะนี่ภาคขับก็จะประมาณนี้แล้วก็ท้ายก็คือโหเรียกว่าโมเดลใหม่เลยมั้งไม่มีร่องไม่มีอะไรเลยคือปกติ อาร์ วัน อาร์ หก อะไรมันอาจจะมีร่องใช่ไหมแต่เนี้ยเนี่ย ไม่มีร่องเลยอ่ะเออทำใหม่หมดเลยคนซ้อนน่าจะลำบากชิบหายนะครับเพราะว่าดูดิ position การนั่งแบบโหอันนี้คือน่าจะสูงมากๆอ่ะส่วนไฟท้ายก็น่าจะเหมือน อาร์ หก นะไม่ก็ อาร์ วัน นะเนี่ยทรงแม่งอย่างนี้เลยนะ มามองด้านนี้กันในรูปอะมันเหมือนคันมันเล็กๆอะแต่ผมว่าคันจริงมันก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย แต่ถ้ามองผ่านๆมันก็เหมือน อาร์ วัน โฉบกระเบนอยู่นะเวลาขี่ไปอะแต่ที่มันไม่เหมือนก็คือเสียงอะเครื่องนี้จะเป็นเครื่องสามสูบอยู่คล้ายๆ เอ็ม ที ศูนย์เก้า ที่ใส่เปลือกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ต้องรอดูข้อมูลจริงๆอีกทีหนึ่งนะเออแล้วก็แรงม้าก็ได้มาไม่อันนี้คือยังไม่ confirm นะแต่ที่ไปดูในเน็ตมาน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้านะก็ถือว่าแรงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะแต่ถ้าเป็นเครื่องศูนย์เก้าจริงผมว่ามันก็แรงชิบหายแล้วนะยิ่งแล้วยิ่งมันเป็นสปอร์ตนี่แบบโอ้ไม่อยากคิดภาพเดี๋ยวรอมันเปิดตัวแล้วก็รอคนรีวิวอีกทีนะฮะเออนี่แล้วก็มาดูคติต่อนะครับ Ducati ก็จะมีตัว วี โฟร์ ตัวใหม่นะครับ Ducati วี โฟร์ ตัวใหม่มาดูนี้มันแบบถ้าพูดจากใจตรงๆก็ตัวเก่าอาจจะสวยกว่าแต่ตัวนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบอีกแต่ปีกก็เหมือน เอส พัน เลยคือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอะแต่ถ้าเป็นสีดำอะมันน่าจะตัดกว่านี้นะเออ นี่คิดสภาพมีสติกเกอร์อยู่เนี่ยถ้าเป็นล้นๆก็จะประมาณนี้เลยเนี่ย นี่เห็นนะแล้วก็ชุดด้านหน้าก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่ ไฟมันจะดูเล็กกว่าเดิมเลยนะ ตัวเก่ามันจะดูใหญ่กว่านี้ แล้วก็จะรู้สึกว่าคมๆว่ะ แล้วก็จะได้เป็น swing arm คู่ ซึ่งดูคติมันต้องเป็น swing arm เดี่ยวดิพอเป็น swing arm คู่แล้วแบบโอ้มันรู้สึกว่ามันมันขาดความเป็นดูคติไปเลยอะเออ เราจะเห็นส่วนมากดูคติก็จะเป็น swing arm เดี่ยวหมดเลย แต่จากที่ผมไปฟังมาเขาบอกว่า swing arm คู่อะมันเหมือนจะเพิ่มสมรรถนะในการใช้รถที่ดีกว่านะ แบบว่าเวลามาลงท้องถนนอะไรเงี้ย แล้วก็ปั๊มก็จะเปลี่ยนใหม่ แต่ยังไม่รู้ว่าชื่อรุ่นนะ คือเขายังไม่ได้เปิดตัวสเปคอะไรขนาดนั้นนะ ต้องไปรอตอนมอเตอร์โชว์อย่างเดียวอะแต่ถ้าราคาขายก็ล้านสี่แสนนะเออในส่วนของ v4s นะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว v4s นะ ส่วน วี โฟร์ ก็อยู่ประมาณล้านต้นๆ แล้วก็จะมี วี ทู อีก แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัว v ทู เอส นะ v ทู เอส นั้นทุกคนก็คืออารมณ์คล้ายๆกับ v4s นั่นแหละ อาจจะได้เป็นโช้คไฟฟ้าอะไรต่างๆ ที่เขาเพิ่มเข้ามา ราคาเปิดตัวดูในเน็ตมาประมาณ แปดแสนแปดหมื่น ถึง เก้าแสนสองหมื่น ไม่รู้ว่าจะลงราคาไหนนะ หน้าตาคล้ายๆกันเลย แล้วก็อันจริงคันเล็กมาก จะเป็นเครื่อง สอง สูบ V แต่พอเป็น วี โฟร์ ก็จะเป็นเครื่อง สี่ สูบ V เอาจริงคันเล็กไหมมันก็คันเล็กอยู่นะเออหน้าตัวนี้มันอาจจะประหลาดไปหน่อย หรือว่าอาจจะมาแรกๆด้วยแหละ พอมาแรกๆคนก็อาจจะแบบว่าเอ้ยแม่งหน้าตาแม่งแปลกๆว่ะ ต้องรอไปสักพักหนึ่งอะรอคนไปขี่บนถนนนะพอคนไปขี่บนถนนปุ๊บมันก็จะแบบว่าอู้ว้าวเฮ้ยมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยพอเจอตัวจริงอะไรนู่นนี่นั่นนะโอเคครับก็สำหรับ MotoGP วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกหรือว่ารายละเอียดการแข่งอะไรเยอะมากนะทุกคน เพราะว่าผมก็ไม่รู้เรื่องการแข่งอะไรขนาดนั้นนะ เอาแบบว่าเป็น feel บรรยากาศเฉยๆนะครับ แล้วก็มาดูรถด้วยว่ามีตัวไหนน่าสนใจมั่งก็มีหลายรุ่นเลยทั้งอะไรว่า R9 S พัน ตัวใหม่ บอกเลยว่าว้าวมากนะครับ ก็ไม่ต้องไปรอมอเตอร์โชว์แล้วมาดูที่นี่ก่อนได้เลยนะ อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ และถ้าใครอยากดูคลิปอะไรอีกกดไลค์กด subscribe เอาไว้และเจอกันใหม่ใน part หน้าครับ ไปละ
เอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้เกียรติมอบรางวัลกับเจ้าของ Winner Podium พี ที Grand Prix of Thailand เสียงมาดังๆให้กับมาร์คมาเกส เรียนเชิญทุกท่านร่วมแสดงความยินดีและเคารพเพลงชาติสเปน